ในชีวิต ทูพี ฮะคิดว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดที่ผ่านมา
ก็น่าจะเป็นที่ได้มาทำงานกับไทเทเนียมนี่แหละครับที่ได้เข้ามาทำงานที่กรุงเทพนี้นั่นก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่ได้เปิดโลกเปิดหน้าต่างให้ได้ทำอะไรอีกอีกมากมาย
ครับ อือหือ
นี่นั่นก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ที่ที่ถือว่าไม่นั้นตอนนี้ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรหรือไปประกอบอาชีพอะไรจริงจัง
อ่าฮะตอนนั้นที่ที่มากรุงเทพอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นม ห้า ครับ
มห้าอยู่ดีๆก็ย้ายมา
ก็น่าจะประมาณ
หรือว่ายังไงคือเป็นช่วงที่
ก็คือต้องมาทำงานกับไทเทเนียมเนี่ยอัลบั้มแรก
อ่า คือเขาเขาบอกว่าเอ้ยมาเลยอยากจะมาแจมกันละ
ครับย้ายเข้ามาก็คือพี่ขันก็เป็น อำนวยการผลิต produce ทุกอย่างม
อ่าฮะอ่าฮะ
ห้า นั้นก็น่าจะมาสิบ เจ็ด สิบแปด
อือหือ
ครับ
ย้ายมาคนเดียวเลย
ย้ายมาตอนแรกก็มีคุณแม่มาอยู่ด้วยเพื่อน
อือหือ
พอตอนหลังก็เอ๊ะโอเคเริ่มเข้าที่เข้าทางก็ให้อยู่อยู่คนเดียว
โอ้โหดีเลยเจอกรุงเทพแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ
ใจมีใจแตกไหมหรือว่าโอเค
ก็ ก็โอ้โหก็ติดพงติดเพื่อนปาร์ตี้นะครับกว่าอัลบั้มอัลบั้มอัลบั้มจะเสร็จก็นานอยู่เหมือนกัน
อ่า <laughs>
ก็แบบว่ามันก็เนาะสนุกด้วยเจอเพื่อนใหม่เจออะไรใหม่ๆนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เราก็ต้องโฟกัสตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องหาเวลาแบ่งมาโฟกัสงานอะไรอย่างงี้
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับ ในรายการ Oneday with MATTHEW รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ